ใครไม่สามารถลบลืมคุณออกจากใจเขาได้เลย ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อย ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เดอะสตาร์พลังงานของคนราศีกุม Justice พลังงานของคนราศีตุลแล้วก็หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุน้ำราศีกุมราศีตุลนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่จิตใจดีมีความเรียบง่ายนะคะ ซื่อสัตย์ซื่อตรง มั่นคงจริงใจ เด็ดขาดคำไหนคำนั้น หากว่ารักใครนะคะ ก็คือรักด้วยหัวใจทุ่มให้ทั้งหมดนะคะ แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับไม่ชอบที่จะเริ่มต้น แบบปุบปับฉับพลันนะคะ หากว่าจะรักใครค่อยๆเรียนรู้หรือว่าเป็นเพื่อนกันก่อน ค่อยๆเปิดใจกันไป ไม่ชอบความรักแบบปุบปับฉับพลันแบบมัดมือชกนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่า คนที่ไม่สามารถจะลบจะลืมคุณจากใจเขาได้นะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ สี่ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลม แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะ คำไหนคำนั้นเด็ดขาดซื่อสัตย์ซื่อตรง มั่นคง บ้างาน รักใครรักจริง มีความอ่อนไหว มีความเซนซิทีฟในหัวใจ ปากแข็ง ปากไม่ตรงกับใจนะคะ น่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ มีความรัก มีความหวังดี มีความจริงใจให้กัน แต่ว่า ในความรักความสัมพันธ์น่าจะมีปัญหา มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น มีความคาราคาซังนะคะ มีการเว้นว่างเว้นวรรค ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือว่าเก็บซ่อนความรู้สึก เก็บซ่อนปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอไว้ เราก็ไม่ได้บอกไปนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถจะลบจะลืมคุณได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นคนที่เคยคบเคยคุยนะคะ แล้วก็อาจจะมีช่องว่างระหว่างการมีการเงียบหายจากกันไป พลังงานของการเว้นว่างช่องว่างนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ใจกัน พลังงานของคุณเดอะสตาร์ตอนนี้ก็เหมือนกับอยู่ตามลำพังอยู่คนเดียวนะคะ แต่หากว่าเขาพร้อมที่จะเปิดใจ คุณก็พร้อมที่จะพูดคุยนะคะ แต่ว่าการพูดคุยนั้นไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาหากันหรือเปล่านะคะ เพราะพลังงานของคุณเป็นคนที่ ชัดเจนจริงใจแล้วก็มีความเด็ดขาด หากว่าพูดคุยกันแล้วสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ก็สามารถไปต่อกันได้ แต่หากว่าพูดคุยกันแล้ว หาทางออกร่วมกันไม่ได้นะคะ หรือว่ามีความไม่ชัดไม่เคลียร์ คุณก็พร้อมที่จะ แยกย้ายกันไปเติบโตนั่นเอง แม้ว่าจะรักมากขนาดไหนก็ตามนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่ชัดๆเคลียร์ๆตัวเขาเองก็ไม่ต่างกันนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบจะเอาเปรียบคุณนะคะ หากว่าเขาทำไม่ได้ เขาจะไม่รับปากนั่นเองนะคะ ในพลังงานของเขา เรามาดูกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงลบลืมคุณไม่ได้นะคะ เพราะอะไร ทำไมคนคนนี้ถึงลบลืมคุณจากใจเขาไม่ได้ คุณคือคนที่รู้ใจเขามากที่สุด คนที่เขาเชื่อใจมากที่สุด พลังงานของ The Magician คือคนที่ไว้ใจใครค่อนข้างยากนะคะ เปิดใจให้ใครค่อนข้างยาก แต่หากว่าเปิดใจให้ใครแล้วก็คือพร้อมที่จะพูดคุย พร้อมที่จะเปิดใจเปิดอกด้วยนั่นเอง แล้วก็เป็นพลังงานของคู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบเจอกัน รู้สึกว่าคลิกกัน รู้สึกว่าเข้าใจกัน แค่มองตาก็เข้าใจด้วยนะคะ ตามมองตามส่องนะคะ ยังคงเป็นห่วงคุณอยู่เสมอ ยังคงหวังดี ยังคงจริงใจนะคะ มีแต่ความรู้สึกดีๆ คุณยังเป็นคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขานะคะ พลังงานของ Strength เนาะ นอกจากจะเป็นคนที่รู้ใจเขา รับมือกับความรู้สึกของเขาได้ทั้งหมด อ่านใจเขาออก รู้ใจเขามากที่สุด เป็นคนที่เขาเชื่อใจมากที่สุด ยังหมายถึงเจ้าของหัวใจของเขาได้ด้วยนะคะ Judgment นะคะ สำนึกผิดรู้สึกผิด แล้วก็ความรู้สึกที่มีอยู่ในใจของเขา แม้ตอนนี้จะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เคลียร์ใจกันก็ตาม แต่ว่าคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขา คนที่รักเขามากที่สุด คนที่ดีกับเขามากที่สุด แล้วก็คนที่ไว้ใจ คนที่เขาไว้ใจเชื่อใจมากที่สุด เปิดใจให้ด้วยมากที่สุด รู้จักตัวตนของเขามากที่สุดก็ยังเป็นคุณนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณกับคนที่อยู่ในใจไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ คุณก็อาจจะลืมเขาไม่ได้ ยังคงรักเขาอยู่ แต่หากว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน เขาแก้ไขปัญหาอุปสรรคในส่วนตัวของเขาไม่ได้ คุณก็พร้อมจะอยู่บนเส้นทางของคุณนะคะ แต่ว่าหากเขาพร้อมที่จะพูดคุยปรับใจ คุณก็พร้อมที่จะรับฟังนั่นเองนะคะ พลังงานของตัวเขา แม้จะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคุณ เขาก็ยังคงมีความรักมีความหวังดีให้กับคุณเสมอ ไม่เคยคิดที่จะเอาเปรียบคุณ เป็นความรักที่มีความชัดเจนให้กันนะคะ มีความจริงใจให้กัน มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงให้กันมากๆ แล้วก็เป็นคู่ที่ไม่อยากจะเอาเปรียบกัน ตัวเขาหากมีปัญหามีอุปสรรคเขาก็อยากแก้ไขด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ให้ความหวัง ไม่รับปากอะไรในสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ แม้ว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ความสัมพันธ์มีการห่างหาย มีการเว้นระยะ มีการลดสถานะจากกัน คุณก็ยังคงเป็นคนที่รู้ใจเขามากที่สุด เป็นคนที่เขาไว้ใจมากที่สุด เป็นส่วนดีๆในชีวิตของเขา เป็นความรู้สึกดีๆในชีวิตของเขา เป็นคนที่เขารัก หากว่าเขาจะรักใครอีกสักครั้ง หรือว่าจะเปิดใจให้ใครอีก คนคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาก็ยังเป็นคุณนั่นเองนะคะ เขาจึงไม่สามารถจะลบจะลืมคุณได้ เพราะคุณมีความสำคัญสำหรับหัวใจของเขามากๆนั่นเองนะคะ